อารวินดาสกินแคร์ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าที่แอมคัดสรรมาแล้วอย่างดีที่สุด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ News Hour ค่ะ วันนี้เราพบกันเย็นวันจันทร์ที่ 22 กรกฎาคม 2567 นะคะ อยู่กับดิฉันนงวดีธนิมาน และคุณโสภณองค์การนะคะ พี่โสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
คนไปเที่ยวหมดแล้วมั้งวันนี้วันลองวีคเอนด์วันสุดท้าย
ยังเที่ยวอยู่เหรอคะ ยังไม่กลับนะ
กำลังอยู่ระหว่างกลับบ้านก็ได้ระหว่างเช็คบิลจ่ายเงินอยู่
<laughs> ค่ะ เนาะ ใครยังเที่ยวไหวก็เที่ยวต่อไปนะคะ ใครไม่ไหวก็อยู่บ้านดูรายการเรานะ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เริ่มต้นทำงานใหม่อีกแล้ว
ใช่ใช่
จริงๆวันนี้เป็นวันหยุดแต่ก็ดูเหมือนว่าก็มีข่าวอยู่พอสมควรนะคะ หลายเรื่องค่ะ เดี๋ยวเกริ่นสั้นๆไว้ก่อนว่าข่าวในประเทศเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาคุยนะคะ มีเรื่องปลาหมอคางดำ มีเรื่องของสวพรุ่งนี้ก็จะประชุมเลือกประธานวุฒิสภานะคะ และมีเรื่องที่วันนี้แหมโลกโซเชียลเขาแชร์กันไปเจอป้ายแบบ บริการ รับเปลี่ยนสัญชาติภายในระยะเวลาแบบรวดเร็วมากนะคะ ขึ้นป้ายเป็นภาษาจีนนะ ก็ชาวเน็ตเขาตื่นเต้นกันนะคะ ปรากฏว่า นายกถึงขั้นลงไปที่พื้นที่ตรงแถวห้วยขวางเลยนะ ที่มีการติดป้ายดังกล่าวนะพี่โส โปรยไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เพราะว่าวันนี้ข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งเป็นข่าวต่างประเทศนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ก็คือการประกาศถอนตัวชิงประธานาธิบดีโดยโจไบเดนนะคะ แล้วก็ประกาศสนับสนุนกมลาแฮร์ริสให้เป็นคู่ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีกับคุณโดนัลด์ทรัมป์แทนนะคะ ต้องให้พี่โสเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก่อนนะคะ
<laughs> ผมเห็นข่าวในเมื่อคืนนี้แล้วดึกๆประกาศถอนตัวแต่ไม่อยากถอนตำแหน่งจากประธานาธิบดีนะ
ค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าหมาในรางหญ้า
อือหือ
หมาในรางหญ้าคือหมาไม่กินหญ้าแต่ไม่ให้วัวกินไงให้มันนอนในรางหญ้าวัวจะมากินก็เห่า
หวงใช่ไหมหวง
หวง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 หมาหวงก้างก็ได้ภาษาไทยเรียกหมาหวงก้าง
หวง ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ อืม
หมาหวงก้าง หมาหวงปลากระป๋องอะไรก็ว่าไป
<laughs>
ก็
ค่ะ
<laughs> คือสังขารตัวเองไปไม่รอดอยู่แล้ว นะ นอกจากสังขารตัวเองไปไม่รอดอยู่แล้วปากแข็งอีกต่างหากว่า
ค่ะ
พร้อมสู้ต่อไปนะสู้สู้สู้ ไม่มีใครเอาชนะทรัมป์ได้หรอกนอกจากตัวเองนะก็คุยโม้ตามภาษานักการเมือง แต่ที่จริงแล้วมีแรงกดดันจากบรรดานายทุน และแกนนำของพรรคประชาธิปัตย์ รวมถึงใช่ไม่ใช่ประชาธิปัตย์สิเดโมแครต
<laughs> เดโมแครต
เดโมแครตทั้งหลายนั่นแหละ
ประชาธิปัตย์แหละอ่ะ
ประชาธิปัตย์นั่นแหละประชาธิปัตย์ฝรั่งนะ
อ่ะค่ะ
ประชาธิปัตย์อเมริกัน นะ
ค่ะ
แล้วก็ กลุ่มประชาชน เองก็ไม่เอาด้วย สุดท้ายก็บอกว่าลุงลงเถอะเออแล้วเอออีกเนี่ยไม่ไหวแล้ว นะ สุดท้ายตัดสินใจลง แล้วก็ ความปากกล้าขาสั่นก็ยัง อ้างว่า ตัวเองยังจะต้องเป็น ประธานาธิบดีต่อจากนี้ไปจะอุทิศเวลาเต็มที่ทำหน้าที่ตำแหน่งประธานาธิบดี คือพูดแบบไม่อายนะ
ค่ะ
คือเดินแทบไม่ไหวแล้ว ลงสมัครชิง รอบใหม่ก็ไม่ได้แล้วแต่ยังขอเป็นประธานาธิบดีต่อ ซึ่งไมค์จอห์นสันเนี่ย ประธานสภาผู้แทนราษฎรบอกว่า ลุงรับสมัครเลือกตั้งไม่ไหวแล้วลุงยังเป็นประธานาธิบดีอยู่ทำไม ต้องลาออกด้วย
ค่ะ
นะ แล้วความเอ๋อของลุงเนี่ยจะไปกดปุ่มนิวเคลียร์ไปเล่นนิวเคลียร์เนี่ยเดี๋ยวเอ๋อไปเอ๋อมากดปุ่มไม่ทำไง ฉะนั้นเนี่ยเพื่อความปลอดภัย กรุณาลาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีด้วย ในเมื่อไม่เป็นผู้ชิงแล้วอยู่ทำไม
ค่ะ
นะแต่ว่า คือลงไปแล้วขามันลอยไม่มีประโยชน์อะไรคือคนก็โลกก็ลืมว่า ได้ยิ่งอายุอย่างนี้เฉาตายเร็วด้วยนะ
อืม
ก็เลยต้องขออยู่ต่อ
ค่ะ
จะเป็นผู้มอบตำแหน่งให้กับทรัมป์คราวที่แล้วทรัมป์ไม่ยอมอยู่มอบตำแหน่งให้โจไบเดนนะ แต่คราวนี้วันที่10 มกราคมเนี่ย โจไบเดนจะมอบตำแหน่งให้ทรัมป์หรือให้กมลาแฮร์ริสหรือเปล่า
อืมค่ะ
ทีนี้เรามาดูว่าคนที่จะมาคนที่สู้กับทรัมป์ก็คือกมลาแฮร์ริส
ค่ะ
อดีตสว พรรคสังกัดรัฐแคลิฟอร์เนีย เป็นสาว เชื้อสายอินเดียกับเปอร์โตริโกใช่ไหม
จาไมกา
จาไมกา
จาไมกาค่ะ
ก็มี
เป็นครึ่งค่ะ
ลูกครึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ อายุ59 ปี ที่ผ่านมา4 ปีนี่แทบไม่ได้ทำอะไรเลยโจไบเดนไม่มอบหมายงานอะไรให้เลย ตัวเองกินรวบหมดคนเดียว นะ แล้วก็ทีมโจไบเดนทีมถือว่าอ่อนมาก
ค่ะ
รัฐมนตรีต่างประเทศก็ห่วย ที่ปรึกษาก็ห่วย แล้วก็รัฐมนตรีกลาโหมก็ห่วยห่วยทั้งคณะครม.ของโจไบเดน นะ ฉะนั้น คนอเมริกันที่มีปัญหาแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยโอเค กมลาแฮร์ริสรับหน้าที่ต้องสู้กับโจไบเดน
ค่ะ
ก็รับเสียงสนับสนุนจากบรรดาประธาน delegate 50 รัฐแล้วนะตอนนี้นะ
ค่ะค่ะ
50 รัฐแล้วก็ได้เสียงหนุนไปแล้ว531 เสียงแล้ว บิลคลินตันก็หนุน ฮิลลารีคลินตันก็หนุนยกเว้น เจ้าแม่ตัวแสบแนนซี่เปโลซี่กับบารักโอบามา ยังออกแนวอิจฉาอิจฉาอยู่
อืม
ยังไม่ยอม
ค่ะ
endorse คือไม่ยอม สนับสนุน แต่ว่า ชาติลาตินอเมริกาทั้งหมดนะที่ก็สำรวจนะ หมดสนับสนุน ที่สำรวจไม่ใช่ในอเมริกานะ ตั้งแต่เม็กซิโกลงไปถึงอาร์เจนตินาเนี่ย เขาบอกคนส่วนใหญ่สนับสนุน
ค่ะ
ให้กับลาแฮร์ริส ก็เพราะว่าเขาต้องการเข้ามาอยู่ในอเมริกา ขณะที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศจะปิดประเทศปิดพรมแดนนั่นแฟนไม่คนทะลักเข้ามาเหมือนในยุคโจไบเดนที่ปล่อยทะลักเข้ามา17
อืม ค่ะ
ล้านคนนะ
ค่ะ
กมลาแฮร์ริสที่ได้รับตำแหน่งไปดูพรมแดนนี่แหละ ก็จะ ยังไม่แน่ว่าตัดสินใจอย่างไรแต่คนผิวสีเนี่ย ส่วนใหญ่ในสนับสนุน แฮร์ริส
กำลัง
กมลาแฮร์ริส
อืมค่ะ
เพราะว่าทรัมป์นี่ เหยียดสีผิว แล้วก็มีสนับสนุนอิสราเอลสนับสนุนยิวรักยิวมาก
ค่ะ
นะ ลูกเขยก็เป็นยิว ลูกสาวก็เข้ารีตยิวตาม แล้วก็มีคดีค้างคาอยู่34คดีที่รอการตัดสิน ว่าจะจำคุกกี่ปี และผู้หญิงอเมริกันก็ไม่ชอบทรัมป์ที่ ไปกรณีล่วงละเมิดทางเพศสองสาว ในห้องทดลองเสื้อ
อืม
เป็นคดีความอยู่ตัวนี้สตอร์มี่แดเนียลไง
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ฉะนั้นก็ถ้าทรัมป์จะไปบูลลี่แฮร์ริสก็ น่าจะมีปัญหา เสียงของเธอน่าจะได้จากผู้หญิงโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม
ไม่ผิวขาวนะผิวขาวอาจจำเป็นต้องยอมรับเพราะว่าถ้าสังกัดพรรคเดโมแครตก็อาจต้อง รับเธอไว้ดีกว่าให้ทรัมป์มา เพราะว่า
อืม
ไม่มียุคไหนที่เกลียดกันอย่างออกหน้าออกตาเท่ากับยุคโจไบเดนกับทรัมป์
ค่ะ
ฟ้องร้องกันสมัยแรกเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการโกงคะแนนเสียงนั่นนี่โน่นแถมทรัมป์ยังส่งหน่วยฝ่ายขวาจัดบุกเข้าไปในทำเนียบ
ค่ะ
รัฐสภาเนี่ย วันที่ 6 มกราคมปี
ค่ะ
แรกที่ โจไบเดนเป็นประธานาธิบดีคดีทรัมป์ รอดไปได้ในคดีนี้นะ แต่การต่อสู้ครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ที่ ผู้หญิง จะชิงโดยตรงเลยไม่ชิง primary นะชิงโดยตรง
ค่ะ
กับ ผู้นำ ทั้งคู่ก็ไม่ได้เป็นประธานาธิบดีนะ ต่างชิงกันเองโจไบเดนนี่เป็นหมาในรางหญ้า ขอนั่งเก้าอี้ประธานาธิบดี
ค่ะ
อยู่ต่อไปจนกระทั่งวันสุดท้าย นะ ก็ต้องรอดูว่า คนอเมริกันจะเลือกใคร
ค่ะ
ระหว่างหญิงอายุ 59 ปีประสบการณ์ทางการเมือง ก็มากกว่าทรัมป์ นะ ในตำแหน่งรองประธานาธิบดี
ค่ะ
4 ปีสวหลายปี นะ
ค่ะ
แล้วก็มีความสดกว่าว่างั้นเถอะ
ค่ะ
คือ มีน้ำเสียงในการหาเสียงก็ไม่ใช่ เหมือนคนใกล้ตายแบบโจไบเดน
อืมค่ะ
มีชีวิตชีวายิ่งตอนนี้
อืม
ได้เป็นโอกาสอย่างนี้ยิ่ง เธอยิ่งจัดจ้านหนักกว่าเดิมดูสภาพแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
พร้อมสู้เต็มที่เพราะไม่มีอะไรจะเสียโอกาสอย่างนี้มีครั้งเดียวในชีวิต นะ
ค่ะ
ก็ต้องสู้ถ้าได้เป็นก็จะเป็นผู้หญิงที่มีอำนาจมากที่สุดในโลก
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ฝรั่งขาวด้วย
ค่ะ อืม
ทั้งนะ
ก็ ถือว่าเป็น คือเธอพูด รู้สึกจะขึ้นพูดบนโพเดียมแล้วหลังจากที่โจไบเดน endorse เธอนะคะพี่โสแล้วดูอากัปกิริยาของกมลาแฮร์ริสนี่ มีความมั่นใจในตัวเองสูงเลยแหละเธอพูดบอกว่า อย่าลืมนะว่าฉันน่ะเคยเป็นอัยการสูงสุดมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
เอาความมาพูดกันดีกว่าเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์นี่เขาก็เวลาเขา ดีเบตใช่ไหมคะพี่โสสื่ออเมริกัน
ใช่
บรรดาสำนักข่าวเนี่ยเขาชอบเอา fact check เนาะ fact checking ก็คือว่าตัวเลขหรือว่าข้อมูลที่อ้างอิงเอามาดีเบตกันเนี่ยทรัมป์ เป็นเอาข้อมูลจริงมาหรือเปล่าหรือว่าแบบโม้หรือว่ามั่วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
อันนั้นก็
ใช่
เป็นด้านที่ว่าทรัมป์ก็จะโดนโจมตีกมลาแฮร์ริสเธอก็เลยแบบเกทับเลยเขาบอกว่าอย่าลืมนะว่าฉันเคยเป็นอัยการสูงสุดมาก่อนอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เธอ ก็เป็นคนพูดเก่งเนาะพี่โสแล้วก็
ใช่
มุมมองหนึ่งก็คือบอกว่า จากการที่โดนัลด์ทรัมป์ถ้าเทียบกับโจไบเดน เขาอายุ70กว่าเกือบ80แต่เขาหนุ่มกว่าโจไบเดนคืออายุน้อยกว่าโจไบเดนทีนี้ถ้าเป็นกมลาแฮร์ริสขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะกลับภาพกันเลยเพราะว่าทรัมป์นี่จะกลายเป็นผู้สูงอายุทันทีเพราะว่ากมลาแฮร์ริสเนี่ยอายุแค่60แค่นั้นเองตกลงแล้วเขาจะเป็นชายผู้สูงอายุขึ้นมาเลยนะอายุเกือบ80อย่างเงี้ยค่ะพี่โส
ใช่ใช่ฉะนั้นความต่างกันเนี่ยทรัมป์จะมาคุยโม้ว่าตัวเองเนี่ยอายุน้อยกว่าไบเดนไม่ได้แล้ว เพราะกัมลาแฮร์ริสเพิ่ง59นะ
อืม ค่ะ
ยังไปถึง60อ่ะเอางี้ดีกว่า แนนซี่เปโลซี่83อ่ะคิดดูสิอ่ะ
อืมก็ยังเพจอยู่เลยนะ
เป็น
ยังกล้า
เจ้าป้าเลยนะ
เอ
เป็นอภิมหาเจ้าป้าเลยอ่ะอย่างนี้ดีกว่า
อ
นี่เพียง59ฉะนั้นก็ต้องดูว่าการศึกครั้งนี้เนี่ยถือว่าไม่เสียเปรียบเท่าไหร่นักเพราะว่า
ค่ะ อืม
อย่างน้อยสุดก็กัมลาแฮร์ริสก็ได้เสียงจาก ผู้หญิงนะ
ค่ะ
พวกลาติโนพวก
ค่ะ
ฮิสแปนิกพวกผิวสีดำพวกอะไรต่างที่ต้องการให้ญาติเข้ามาอยู่ในอเมริกานะ
ค่ะ
ยิ่งจีนนี่จีนยิ่งเกลียดทรัมป์เข้าไปใหญ่ เพราะอย่าลืมว่าจีนอยู่ในอเมริกาก็เป็นล้านอินเดียนี่หลายล้านนะอินเดีย หลายล้านนะ
อืม ค่ะค่ะ
อินเดียเนี่ย อินเดียก็เยอะและพวกชมพูทวีปก็คงจะ พวกเดียวกันนั่นแหละอยากจะให้ลูกหลานอยู่ในอเมริกาง่ายๆ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย คนต่างชาติทั้งหลายแหละ ที่ ไม่ใช่ผิวขาวนะ
ค่ะ
น่าจะไปทาง
กมลาแฮร์ริส
กมลาแฮร์ริสมากกว่า
อื
นะ
ม อืม
และผู้หญิงที่
ที่ ค่ะ
ผู้หญิงประเภทที่ ไม่ชอบ ผู้ชาย ที่มันชอบบูลลี่ผู้หญิงเนี่ย ชอบลวนลามผู้หญิงเนี่ยพวกนี้ก็คงจะไม่เอาทรัมป์ด้วย
ค่ะ ค่ะ ก็คือจะเลือกกมลาแฮร์ริส ค่ะ
ใช่
พี่โสทีนี้ในมุมนี้เนี่ยก็ ถ้าดูตัวเลขนะคะตัวเลขของ ประชากร ในกลุ่มต่างๆอันนี้เนี่ย อ้างอิงของเว็บที่ชื่อว่า Statista นะคะก็อันนี้ก็เป็นเว็บที่น่าเชื่อถือเพราะเขา sourcing มาจาก US Census Bureau เป็นตัวเลขของปี 2020 คือการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ย ก็ ประชากรที่เป็น white นะคะที่ สามารถที่จะลง มีสิทธิ์ลงคะแนนเนี่ย 58% white นะพี่โส ส่วนที่เป็น Hispanic กับ Latino อ่ะ 18% กว่าๆบวกกับที่เป็น Black African American 12% สองอันนี้ก็ 30% แล้วนะคะ และอีกกลุ่มหนึ่งคือ Others ก็อีก 11.4% ค่ะ ก็ถ้ารวม Hispanic Latino Black African American
จีนปิน จีนปินวะเนี่ยใช่
แล้วก็ Others ก็คืออื่นๆที่ไม่ใช่สองกลุ่มนั้นเนี่ย ก็ ประมาณ40 ล้าน40% ค่ะ 40% ส่วนที่เป็น white เลยเนี่ย191 ล้านคน 57.8% พี่โส ทีเนี้ยมันก็มีสื่อเขาเหมือนกับว่าพูดถึงกรณีที่ทรัมป์เลือกรองประธานาธิบดี JD Vance มาเนี่ย JD Vance ก็หนุ่มมากเลยนะคะพี่โส ก็บอกว่ามองไปแล้วเนี่ยก็เหมือนกับเป็น white man สองคน
อืม
ทางฝั่งของ Republican เขาใช้กลยุทธ์ ดึงคะแนนเสียงของกลุ่มคนผิวขาว ทีนี้ถ้ามาเป็นกามาลาแฮร์ริส
อืม
เป็นคู่ชิงมาจากเดโมแครตอะพี่โส มันก็สูสีเหมือนกันนะพี่โสจริงๆแล้วแต่ถ้าดู
ก็
จำนวนอะ ไว้เนี่ยถ้าจะเทให้กับทรัมป์เนี่ยจำนวนจะเยอะกว่าแต่ไม่ขาดมากประมาณห่างประมาณ10ละ10%ค่ะพี่โส
แต่อย่าเรียกว่า white Democrat ก็มีนะ
ที่จะเลือกกมลาแฮร์ริสใช่ไหม
ใช่ก็เลือกเดโมแครตอะเลือกเดโมแครตอันนี้ดีกว่า
อ่า อืม อืม
ก็คือจะมี white ที่เป็นเดโมแครตก็มีจำนวนหนึ่งเราไม่ทราบเขามีตัวเลขว่า white Republican กับ white Democrat เนี่ย ขาวกับขาวเนี่ย ระหว่างสองพรรคเนี่ย อะไรมากกว่ากัน อาจจะเป็น เราต้องไม่ลืมพวกนี้ด้วยนะพวกอาหรับพวก เชื้อสายอาหรับพวก ตะวันออกกลาง นะ
ค่ะ
ที่ไม่รู้จัดอยู่ในกลุ่มไหนนะกลุ่มผิวสีหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะพวกนี้ก็ต้องไม่เอา
อาร์เตอร์
other พวกนี้
อ่า
แต่พวกจีนพวกฟิลิปปินส์พวกนี้ others เนี่ยแล้วก็ไม่รู้แล้วแต่คนชอบนะรวมทั้งพี่ไทยเราด้วย
อืม
นะที่ไปอยู่
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
white Democrat ก็อาจจะไม่ต่างกันนักนะระหว่างริพับลิกันกับ เดโมแครตแต่ว่าเดโมแครตอาจจะไปทางแนวผิวสีเยอะกว่าหรือว่า พรรคของคนยากคนจนคนด้อยสิทธิ์ทั้งหลายทั้งหลายแหล่
ค่ะ ค่ะ
พวกริพับลิกันคือพวก อนุรักษ์นิยมพวกหัวเก่าพวกเศรษฐีพวกมีตังค์อ่ะนะ
อืมผิวขาวอ่า
ชนชั้นสูงของนะ ฉะนั้นพวก
ค่ะ
อาจจะมี น้อยกว่า
ค่ะ
พวกที่ ปานกลาง
อืม
แต่ว่าอย่างน้อย
อืม
ก็อย่างน้อยก็ ฝรั่งขาวเนี่ยนะก็มีจิตเรื่องของความเป็นเหยียดผิวอยู่
อืมทีนี้ก็น่าสน
อเมริกันที่ยากจนเนี่ยพวกประเภทรัฐทางด้านใต้ทางตอนใต้นะอลาบามาเทนเนสซีแต่ว่าเทนเนสซีพวกนี้ก็ได้เสียงแล้วแต่พวกที่รัฐพวกที่ทางตอนใต้ที่โบราณโบราณนะ
เพราะว่า ค่ะ
บ้านนอกคอกนาเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังประเภท เหมือนกับพวก KKK ประเภทเหยียดผิวอยู่เนี่ยก็จะมีตกค้างอยู่บ้าง
อืม ค่ะ
แต่ช่วงหลังนี่มีการทะลักเข้าไปของกลุ่มคนที่
อืม
จากยุโรปก็ไม่ใช่จะต้องคุณจะเป็นริพับลิกันเสมอไปเพราะคุณก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร
ค่ะ
พวกผู้ลี้ภัยจากต่างชาติเข้าไป
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ต้องรอดูครั้งนี้สูสีเนี่ยว่าทรัมป์เนี่ยเขาไม่กินหมูง่ายๆหรอกเพราะว่ายังมี
อะ
เวลาที่กำลังนี้จะ ตุยคะแนนได้อยู่
กมลาแฮร์ริสเวลาดีเบตอะลงไปดูในคอมเมนต์นะพี่โส
นะ
ว่าเอ๊ะคนอเมริกันเขาว่าอย่างไรอะไรเงี้ยอ่ะแต่แน่นอนว่า คนที่เข้าไปคอมเมนต์ในคลิปที่เป็นกมลาแฮร์ริสพูดก็ต้องเป็นคนที่ชอบกมลาแฮร์ริสนะ แต่ว่ามีคอมเมนต์เขาก็จะบอกว่าแหมอยากจะเห็นดีเบตรอบต่อไปมากๆเลยอะ
ใช่
ว่า จะแบบว่าจัดการโดนัลด์ทรัมป์อย่างไรอะไรเงี้ย เพราะว่าดูแล้วแบบเออพูดแบบไม่ได้เชื่องช้าลืมบทหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่
ค่ะอืม
คนเป็นอัยการนี่ต้องเถียงเก่งนะ
นะใช่เธอมีจุดเด่นเรื่องของการพูดอ่ะ อืม
วิธีการให้เหตุให้ผลเนี่ยคุณต้อง เอาชนะทนายความ คู่แข่งในคดีต่าง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ความละเอียดทางกฎหมายต้อง
อืม
มีทักษะในการพูดโน้มน้าว ให้ตุลาการน่ะ
ค่ะ
เอาผิดจำเลยให้ได้ฉะนั้นน่ะ
อืม
ศิลปะในการพูดเนี่ย
ค่ะ
ทรัมป์เนี่ยมีท่าทาง ที่เขาบอกว่าโจไบเดนเนี่ยไม่สามารถ ตอบโต้ข้อมูลมั่วๆของทรัมป์ได้นะ
อ่าค่ะ
ถือเป็นความเอ๋อ ไม่ฉวยโอกาสที่ทรัมป์พลาดเรื่องข้อมูล
ค่ะ
โจมตีทรัมป์ เขาอ้างว่าก็พิธีกรเขาไม่ไปถามเนี่ยทำไมจะไปถามทำไมนี่คือความเอ๋อของโจไบเดนเอง
ค่ะ
ก็ต้องรอดูว่า แรงกดดันที่จะมีอยู่จากนี้ไปเนี่ยจะมีไหมสำหรับโจไบเดนจะให้ลุกเก้าอี้ไปได้แล้ว มีเวลาตั้งเท่าไหร่กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกหลายหลาย3 เดือนวันหนึ่ง3 เดือน4 เดือนน่ะ
ค่ะ
ยังมานั่งเก้าอี้แช่จนถึงมกราเลยเหรอถามใช่ไหม
โจไบเดน
เนี่ย สิงหาไม่นับนะกรกฎาสิงกรกฎาอะไรเนี่ยสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรา
5 เดือน
6 เดือนนะ5 เดือน5 เดือนน่ะ จะมานั่งแฉะอยู่ที่เก้าอี้ได้ไงตัวเองก็เดินแทบไม่ไหวอยู่แล้ว
อืม
นะ
ค่ะเนาะ
มันก็ไม่แฟร์สำหรับกมลาแฮร์ริสอ่ะคุณจะเขาสู้จริงๆแล้วคุณต้องถอยให้เขาให้เธอเต็มที่
คนออกมาก่อน อืม
ไม่ว่าคนอเมริกันจะชอบหรือไม่ก็ตามเนี่ย
ค่ะ
ว่าจะเป็นผู้หญิงผิวสีเป็นคนแรกที่เป็นประธานาธิบดีของอเมริกา
อืม
หมายนี่ชื่อสุนัขไม่น่าออกไปก่อนเลย
อืม
รอให้นี่สักหน่อยก็จะแจ๋วเลยนะ
ไม่งั้นก็ เป็น อ๋อเป็นอเมริ เป็นอินเดียนคู่เลยใช่ไหม คนหนึ่งเป็น
<laughs>
นายกอังกฤษคนหนึ่งเป็นประธานาธิบดีอเมริกา
ใช่ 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 โอ้โห <laughs> ชาติเดียวหาได้
India conquer the world
ใช่ หาได้แค่ชาติเดียว
อืม ค่ะ
นี่ก็เป็น
อ่ะก็ เดี๋ยวรอดูว่า ปฏิกิริยาของชาวอเมริกันนะคะก็คงจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคะว่าตอบรับกับกมลาแฮร์ริสอย่างไรคือแน่นอนแหละแทนโจไบเดนก็คงจะตอบรับแต่ถึงขั้นว่าจะชนะ
คือ ใช่ ใช่
โดนัลด์ทรัมป์หรือว่าพอฟัดพอเหวี่ยงขนาดนั้น หรือเปล่าอันนี้ก็เดี๋ยวรอปฏิกิริยาเพิ่มเติมนะพี่โส
คือทรัมป์ต้องไปวางยุทธศาสตร์ใหม่อ่ะ ว่าจะไปพูดปากพูดแบบปากเสียไม่ได้นะ
ค่ะ
เพราะว่า <laughs> ผู้หญิงก็หมั่นไส้อยู่แล้ว
อืม
นะ
ใช่
จะไปปากเสีย
จอมบูลลี่ อืม
ไม่ได้นะคนยิ่งหมั่นไส้อยู่อย่างนั้นก็
ค่ะ
ต้องมาวาง
ค่ะ
ยุทธศาสตร์ใหม่เพราะข้อคู่ต่อสู้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว
ค่ะ
ไม่ใช่ผู้ชราแล้วและเป็นผู้หญิงด้วยนะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย
อืม
ศึกครั้งนี้ น่าต่อรองพอสมควรละโอเคถึงแม้ว่า
นะคะ
เป็นความแตกต่าง
ค่ะ
ระหว่างเพศด้วยระหว่างวัยทุกอย่างด้วย
ค่ะเนาะ ทีนี้ถ้ามาดูจุดยืนของกมลาแฮร์ริสต่อ สงครามในกาซานะคะ ก็น่าจะบอกว่าก็กมลาแฮร์ริสก็เหมือนโจไบเดน ใกล้เคียงกับโจไบเดน
เหมือนกันทุกคนเหมือนกันหมดเหมือนกันหมด
สนับสนุนอิสราเอ
มันเป็น commitment มันเป็น สิ่งที่เป็นกำหนดไว้เลยว่าประธานาธิบดีสหรัฐทุกคนต้องสนับสนุนอิสราเอล
เอลค่ะ
มันเป็นสิ่งเดียวที่กำหนดไว้เลย มันก็น่าจะให้นี่บอกแล้วให้เนทันยาฮูมา ชิงกับทรัมป์ไปเลยหมดเรื่องหมดราวไป
อืมอืมอืม
จะมาวัน24นี่นี่จะ
ใช่ค่ะ
พูดกับสภาคองเกรสเนี่ย ตอนนี้ก็
ค่ะ
โจไบเดนอาจจะถอนตัวเพราะว่ากลัว โดนด่า หาว่าไม่ช่วยเหลืออิสราเอล ในช่วงหลังๆตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นมานี่
ค่ะ
ส่งอาวุธให้น้อยแต่อย่างไรก็ตามในเมื่อ มาแล้วก็ต้องไปฟังเพราะตัวเองยังอยู่เป็น ประธานาธิบดีอยู่
ค่ะ
นะ
อืม
ก็ เนทันยาฮูคงจะมา ออดอ้อน นักการเมืองที่ได้เงินยิว
ค่ะ
ไปหาเสียงเนี่ย ให้ช่วยเหลือหนุนอิสราเอล ในเรื่องต่างๆทุกเรื่อง
อืม
จะผิดชั่วร้ายเลวทรามผิดกฎหมายยังไงก็แล้วแต่ผิดศีลธรรมอะไรต่างๆจะต้องหนุนอิสราเอล ต้องหนุนยิวหนุนอิสราเอล
ค่ะ
นะ
อืม
ฆ่าคนทุกวันวันละเกือบร้อยเกือบร้อยบาดเจ็บวันละ200-300เนี่ย
ค่ะ
จะต้องหนุนที่อิสราเอล กระทำสิ่งที่ผิดกฎหมายไม่ต้องฟังศาลโลกฟังอะไรทั้งสิ้น
อืม
นี่คือสิ่งที่เนทันยาฮูต้องการจะมาออดอ้อนกับสสสว
ค่ะ
อเมริกัน โดยเฉพาะยิ่งพวกผิวขาว
อืม ค่ะนะ ก็กมลาแฮร์ริส ก็มีกำหนดจะพบกับเบนจามินเนทันยาฮูในสัปดาห์นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะในทริปที่เนทันยาฮูจะมาเยือนสหรัฐอเมริกามีกำหนดจะไปพูดในสภาของอเมริกาวันที่ 24 ที่จะถึงนี้ค่ะ 24 กรกฎาคมนี้ค่ะอันนี้ก็ เดี๋ยวรอดูนะว่าจะ มีสัญญาณอะไรออกมาด้วยหรือไม่ค่ะนะ โอเคพี่โสงั้นเดี๋ยวเราไปพัก กันก่อนนะคะสำหรับข่าวต่างประเทศนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยเรื่องประเทศไทยนะคะ
ครับ ครับ